สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกสาม นะครับ สิ่งที่อยู่ในมือของผมหนังสือ crisis นะครับ ของคุณพินโยไตรสุริยธรรมา เป็นหนังสือปัญญาฝ่าวิกฤตนะครับ ซึ่งผมมีแรงบันดาลใจอยากจะมอบหนังสือเล่มนี้ให้กับพี่ต่ายนะครับพลอากาศตรี สุรพล นะวะมวัฒน์ซึ่งผมถือว่าเป็นครูการเมืองของผม ซึ่งวันนี้อยากจะให้พี่ต่ายเนี่ยได้เล่าถึง crisis แล้วก็ได้เล่าถึงความทรงจำเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองได้เจอ crisis มา แล้วก็มีเรื่องการเมืองอะไรที่น่าสนใจเพราะว่าท่านเป็นผู้อยู่เบื้องหลังโครงการแท็บเล็ต พี ซี ที่แจกให้เยาวชนในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับ ขอมอบให้กับพี่ต่ายครับเล่มนี้ครับ
ขอบคุณครับน้องไตร
ครับผม
เขาเขียนข้างหน้าดีมากเลยนะครับ
อ่าพี่ต่ายอ่านหน่อย
น้องไตรเขียนไว้ว่า ชีพธรรมคำที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกสาม
ครับ
ขอมอบให้พี่ต่ายครูการเมืองของไตรด้วยความเคารพยิ่ง ขอบคุณสิ่งที่แนะนำพร่ำสอนแบบตัวต่อตัวและผ่าน เฟซบุ๊ก ทุกเช้า นับถือไตรชีพธรรม คำวิเศษณ์อาทิตย์ ยี่สิบเก้า คือสิ่งที่น้องไตรนะครับ
มอบให้ทีนี้อ่า
มอบให้
crisis เนี่ยนะที่พี่เป็นพี่ต่ายเป็นนักบินกองทัพอากาศนะครับ รุ่นเดียวกับพลนาวากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพนาวากาศเอกบิน เอฟ สิบหก แล้วพี่ต่ายบินเครื่องอะไรนะ
พี่บินไอพ่นทีเบิร์ดบินด้วยกันครับ คือตอนจบมาจากโรงเรียนการบินก็ไปบินทีเบิร์ดที่หาดใหญ่ด้วยกัน
ครับ อือฮึ
คือเป็นเครื่องบินไอพ่นสำหรับ อ่า เขาเรียกการบิน fighter lead-in ก่อนจะเป็น fighter แต่พี่เนี่ยเลือกที่จะเป็นนักบินถ่ายภาพก็จะอยู่ที่หาดใหญ่
ครับ
นะครับเดี๋ยวพี่ป๊อปก็ไต่เต้าจากบินจากทีเบิร์ดก็ไปบินอยู่ที่อุดรบิน เอฟ ห้า จาก เอฟ ห้า ก็ไปบิน เอฟ สิบหก
ครับ
และสุดท้ายก็เป็นผู้ฝูง เอฟ สิบหก เอ ดี เอฟ คนแรกของประเทศไทยนะ
ครับ
<coughs> แล้วก็ลาออกมาเป็นนักการเมือง
ครับ
เป็นทหารที่ถ้าอยู่ก็เป็นผบทอครับยังเด็กที่สุดนะ
ครับ ผมเคยสอนวิชา Information Operation ให้กับพวกตำรวจนะครับปฏิบัติการข่าวสารเนี่ยแต่เป็นทวิตเตอร์เนี่ยพอผมมาเจอพี่ต่ายเนี่ยผมเลยเจอว่าโอ้โหผมนี้กระจอกมากเลยรู้น้อยมากถ้าเกิดเอาสองคำก่อนเอาคำว่า crisis ครับ crisis crisis ของพี่ต่ายเนี่ยมันคืออะไรแล้วเวลาเราเจอเราจะแก้ปัญหาได้ไงพี่ต่ายครับเออ
คือวิกฤตเนี่ย
ครับ
การ การที่เราจะเจอวิกฤตเนี่ย สิ่งแรกเลยคือหนึ่งเราต้องทุกครั้งที่เกิดวิกฤตเนี่ย
ฮะ
มันคือ crisis เนี่ย มันคือว่าหนึ่งต้องสามารถต้อง ต้อง oriented ตัวเองให้จะให้รู้ให้รู้ให้ได้ก่อนว่า
อืม
วิกฤตที่เกิดขึ้นในขณะเนี้ยมันคืออะไร คือพยายามทรงตัวให้อยู่ให้นิ่งให้ได้ที่สุด แล้วมองรอบตัวให้หมด
อืม
รอบทิศ look around แล้ว planning ahead ว่าต่อจากนี้จะก้าวเดินไปจะก้าวไปเดินอะไร
อืม ครับ
นะครับ ใน ในจุดของมันในจุดข้างหน้าของเราที่ต้องการนั่นคือความ stable ที่สุด
อืม
ว่าอยู่จะรอดตายหรือไม่รอดตาย คนเป็นนักบินเนี่ยครับ <coughs> ถ้าตัดสินใจไม่ดีอ่ะไม่ได้มานั่งคุยอย่างเงี้ยนะ
อืม
เพราะมีเวลาแค่สองวิแค่นั้น
สาม สองวินาทีครับ
อ่าถ้าตัดสินใจผิดเนี่ยไม่ได้มานั่งคุยอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
คนเก่งกับพี่มีเยอะแยะนักบินแต่ตายไปหมดแล้ว <coughs> ครับ เหลือแต่นักบินไม่เก่งอย่างแบบพวกพี่เนี่ย <coughs>
โอ้โห ครับ อันนี้ก็คือ crisis นะครับ crisis แต่ มาอีกอันหนึ่งที่ผมชอบพี่ต่ายมากเวลาพี่ต่ายเล่าให้ผมฟังคือ information operation ไอ โอ พี่ต่ายลองเล่าให้กับชาวบ้านคนธรรมดาฟังหน่อยว่า
อ่า
ปฏิบัติการทางการทหารจริงๆเนี่ย ไอ โอ เนี่ยเขาเขา มันคืออะไร แล้วเขาทำกันยังไงฮะเออ
ไอ โอ เนี่ยมันจะมีอยู่สองส่วนนะครับ
อ่า
ส่วนหนึ่งถ้าเกิดเราคือการประชาสัมพันธ์ ก็เรียกว่า ไอ โอ
อืม
การ PSYOP หรือ Psychology Operation หรือการปฏิบัติการจิตวิทยาก็เรียกว่า ไอ โอ เพียงแต่ทั้งสองอันเนี่ยมันแค่มีอยู่สองส่วนคือ
ครับ อืม
คุณ show the fake hide the truth และ show the truth hide the fake <coughs> ทั้งสองอย่าง
แปลเป็นไทยหน่อยพี่แปลเป็นไทยหน่อยแปลเป็นไทย หน่อย
show show the truth hide the fake ก็คือ <coughs> โชว์ความจริงแต่ปิดความเท็จ
อืม ครับ
show the fake hide the truth ก็บอกความเท็จ
ปิด
<coughs> ปิดความจริง
ไว้ความจริง
อ่า เราก็จะเห็นในในทางการเมืองเนี่ย จะเห็นว่าเรื่อง show the fake hide the truth มีเยอะ
อืม
เผาบ้านเผาเมืองอะไรเงี้ย คุณก็ไปดูกันแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวหาผมเอียงซ้ายเอียงขวา แต่ว่า
ครับ
ทั้งหมดเนี่ย การปฏิบัติการทั้งหมดมันเพื่อยุทธศาสตร์คำว่ายุทธศาสตร์คืออะไร อาจจะคนบอกว่ายุทธศาสตร์สรุปง่ายๆ ยุทธศาสตร์คือ
ฮะ
ทำดีสุดขั้วทำชั่วสุดขีด เพื่อให้ได้ชัยชนะ เมื่อคุณได้ชัยชนะแล้วก็ไปเขียนประวัติศาสตร์ของคุณเอง
อืม
มันไม่ใช่ history นะครับ มันคือ history เพราะนั้น เราเรียนกันมาทุกอันนี้เราก็ยังงงอยู่ว่าตกลงแล้ว history เป็นของใคร
อืม
history ก็จะเป็นประวัติศาสตร์จริงๆ
แล้วแล้วอย่างที่เราอ่านข่าวทุกวันเนี่ยในทวิตเตอร์เราจะไม่ให้ถูกล้างสมอง แล้วก็เราจะแยกยังไงว่าอันไหนเป็น ไอ โอ ไหนไม่ใช่ ไอ โอ และสำหรับคนที่ไม่ได้เรียนมาแบบพี่ ไม่ใช่และไม่ใช่นักการทหาร
คือ
ครับ
ถ้าอยากจะรู้ว่ามันเป็น ไอ โอ หรือไม่เป็น ไอ โอ สิ่งแรกที่ต้องทำคือสมัคร Account สอง Account
อืม
Account หนึ่งก็ฝั่งหนึ่ง Account หนึ่งก็อีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าคุณจะเห็นทั้งสองฝั่ง หลักการของโซเชียลมีเดียหลักการง่ายๆครับ เขาใช้หลักการว่าทุกคนอยากจะฟัง อยากจะได้ยินสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ยิน อยากจะเห็นในสิ่งที่ตัวเองอยากได้เห็น
อืม
เพราะนั้นเขาจะเลือกจากการ เพราะนั้นคุณทำอะไรก็แล้วแต่ในในในไม่ว่าจะเป็น โซเชียลแพลตฟอร์มใดๆไม่ว่าคุณจะไลค์คุณจะ dislike คุณจะโกรธคุณจะชอบ หรือคุณห่วงใยอะไรก็แล้วแต่ ค่าพวกนี้จะถูกนำไปวิเคราะห์เป็น behavior analytics
อืม
เมื่อได้ behavior analytics แล้วเนี่ยเขาก็จะเอาเรื่องพวกนี้เขาก็จะรู้ว่าอ๋อคุณอยากได้อะไร แรกๆ machine learning อาจจะไม่แม่น เหมือนกับตอนที่เรา เหมือนกับตอนที่ Google Map นะครับ ใช้แรกๆ เราเห็นว่ามีข่าวว่า Google Map พาไปลงคลอง
อืม
แต่ปัจจุบันเนี่ยคุณขับเถอะยังไงคุณก็คุณชนะ Google Map ได้ไม่เกิน สิบ นาที
อืม
นั่นหมายความว่า มันมันละเอียดระดับว่าเอาโทรศัพท์คุณนะ map กับ behavior ของตัวคุณแล้วว่าคุณขับรถในลักษณะไหน นะครับ อันนี้คือคือ Machine Learning จนกระทั่งมาเป็นของของ Artificial Intelligence ในระดับที่จะเรียนรู้เนี่ยคือมัน Deep Learning จนเข้าใจ ที่เขาบอกว่าในอนาคตอะในในโซเชียลมีเดียมันจะเข้าใจคุณมากกว่าตัวคุณอีก รู้จักตัวคุณมากกว่าตัวคุณอีก เขาสามารถที่จะคนว่า อันนี้นะ แนะนำสำหรับคุณ คุณควรจะอ่านอย่างเงี้ยคุณชอบอย่างนี้แน่นอน
ครับ อืม
นะนี่ครับ
แล้วที่วันเนี้ยผมกับพี่ต่ายมาเรียน Facebook Ad ของอาจารย์เศรษฐ์ด้วยกันเนี่ย พี่ต่ายได้มาเห็นการซื้อโฆษณา Facebook แล้วเนี่ยแล้วระบบอัลกอริทึมของ Facebook เนี่ย พี่ต่ายมองว่าจะเอาไปใช้กับการเมืองหรือการเลือกตั้งท้องถิ่นไงบ้างครับ แล้วเห็นแล้วเป็นไงบ้างพี่รู้สึกว้าวไหม
ว้าวมาก คือ คือถ้าเกิดทุกอย่างครับ เวลาถ้าเราสามารถเข้าอยู่ถึง Back Office ได้ และเข้าใจว่า Database มันทำงานยังไง แล้วมีอะไรบ้าง และเข้าใจอัลกอริทึมของระบบของ Facebook ทำงานได้ยังไงนะครับ เมื่อเราได้ raw data เราได้กลุ่มคนที่เราสนใจ มันเหมือนเราออกไปจับปลาครับ ออกไปจับปลาในทะเล
อืม
ในในใน Facebook มีปลาอยู่หลายหลายชนิด แต่เราเลือกที่จะจับปลาเฉพาะที่เราสนใจ
ครับ
แล้วก็ป้อนข้อมูล ป้อนข้อมูล การการป้อนข้อมูลก็คือ ไอ โอ นะครับ คือสิ่งสุดท้ายคือทำยังไงให้ผู้ติดตามมาเป็นพลพรรคมันจะตายมันทำอยู่ตอนนี้ครับ ว่าทำยังไงที่จะให้คนมาติดตาม YouTube ของเขาที่เขาจะสามารถจะถ่ายความ คือสิ่งสำคัญสิ่งที่ยากที่สุดของมนุษย์คือการเอาความรู้ของคุณน่ะ
ไปใส่คนอื่น
ไปใส่ในหัวสมองคนอื่น แล้วให้เขาเป็นความคิดของเขา
อืม
แล้วเขาก็นำไปใช้ไม่ใช่ความคิดของเรา เราเป็นเพียงแต่ผู้บอก
อืม ครับ
ถ้าเขาเอาไปทำต่อได้ต่อยอดได้ เราก็ยินดีกับเขา
ครับผม
อืม
อ่ะทีนี้คำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะให้พี่ต่ายเล่า